เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ642จังหวัดชลบุรี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ642อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ642ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดตั้งหน่วยขึ้นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 มีภารกิจหลักสำคัญในการถวายงานแด่พระบรมวงศานุวงศ์และบุคคลสำคัญเกี่ยวกับการดำน้ำฝึกดำน้ำและการปฏิบัติการทางทหารที่นอกเหนือจากสงครามหรืองานตามที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ จากนั้นทรงเปิดพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทยเนื่องในวาระสิ้นพระชนม์ครบ 100 ปีและเพื่อให้เป็นสถานที่เคารพสักการะแก่กำลังพลของหน่วยตลอดจนประชาชนทั่วไป สูง 174 เซนติเมตรหล่อด้วยเนื้อทองสำริดฉลองพระองค์ชุดทหารเรือ อาจารย์สนั่นศิลากรปฏิมากรเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นผู้ออกแบบ ส่วนพานพุ่มและลัญจกรช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ สัญลักษณ์บนพานพุ่มเป็นเกลียวคลื่นสื่อถึงอัตลักษณ์การปฏิบัติงานของทหารเรือความกลมเกลียวและความสามัคคี ตรงกลางพานพุ่มมีตราสัญลักษณ์ประจำหน่วยที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบ ประดิษฐานบริเวณด้านหน้าอาคารกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 และในวาระดังกล่าวยังได้จัดสร้างวัตถุมงคลที่ระลึกเพื่อให้ผู้เคารพศรัทธาได้ร่วมบูชาและจะมอบให้กับกำลังพลกองทัพเรือที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นขวัญกำลังใจและคุ้มครองให้ปลอดภัย